สวัสดีครับผมพี่น้อง เข้าไฮ่ครับผม ปลูกมันครับผมมื้อนี้ 2 วันก่อนกู้ วันนี้ปลูกแปลงติดทางครับผม แปลงนี้ คนงานหลายเด้อครับผมมื้อนี้ ไปติดตามชมนำกันครับ แดดเปรี้ยงๆ แดดเปรี้ยงๆ เลย กำลังขมักเขม้น ปลูกแปลงนี่ไปปลูกทางใน ทางในปลูกไป ป่านั่นปลูกไป ปลูกป่า ปลูกแล้ว <laughs> กู้ออกปลูกเลยครับ เรียบร้อยแล้ว หว่านป่าทางใน ป่าในเสร็จแล้ว 4 ไร่กว่า อยู่นี่ก็ประมาณเดียวกันนะครับผม 3 ไร่ 4 ไร่นี่ละ
ถ่ายนะ เสียงมันงามบ่
งามงาม มันเกิดแล้ว ปลูกเมื่อวานนี่บ่ ปลูกเมื่อวานเกิดแล้วป่านี่ ยาวคาคืบแล้ว โอ้ บรรยากาศไหม หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ แปดเก้าคน แปดเก้าคน 10 คน เอากินกับข้าวเที่ยงก้อมๆ เลย มันไปได้ครึ่งหนึ่งไปแห้งน่ะ เหลือนิดเดียวนี่เพิ่งจะ 4 โมง <laughs> เสร็จ บ่เหลือ เที่ยง เอาเหมา เหมา เหมา เอาให้เสร็จเลยเที่ยง ทางใต้คือบ่ปลูก ปลูกอ้อยบ่ เอาอ้อยปลูก ปลูกมันก็บ่ได้ผลนะวะ มันเน่า บ่พอกู้ดอกบ่ <laughs> กู้แต่แม่ ปลูกนี่เสร็จกู้เลย
เอื้อน เอื้อน พุ่นไปไทยพุ่น
ใส่
ตัวกระเลือกเอื้อน มันก็ไล่รถหาขั้น
จากไร
คนเครื่องบ้าน
คนเครื่องบ้าน <laughs> คักแต่ว่า เอาให้เสร็จมื้อเดียวเลย เดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่เด้ ราคามันขึ้น 75 แล้ว แม่นบ่ บ่แน่ เที่ยงนี่อาจสิขึ้น 80 หอดมื้ออื่นเช้าก็สิมัน 90 พู้นแหล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆ ย้ายห่างๆ ย้ายห่างๆ <laughs> ปุ๋ย ปุ๋ยคืออ้วนแท้ว่าปุ๋ยนี่ฮะ <laughs> เซากินเหล้าบ่
กินทุกแนว
กินทุกแนวก็ย้อนอ้วนเนาะ <laughs> นะ เช้ากินน้ำปานาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นโอ้บ่ธรรมดาวะ อากาศร้อนเด้อครับผมมื้อนี้อย่างร้อนเลย ให้โคกี่หิน นี่ละหินหินเกินหินอันอิหยังก็ หินแห่บ่ ไปปูถนนดีจะได้นี่ อ้าวยายสามคนสี่คน เบิ่งวิธีครับผมวิธีปลูก โอ้ยอากาศร้อน ร้อนคักๆ
ได้จักเดือนแล้วนี่
ฮะ
ได้จักเดือนแล้ว
อันไหน
เจ้าเฮ็ดมาเนี่ย
โอ้ยถามเดือนถามเป็นปีตัว จักปีแล้วว่าฉันตัว12 3 36 36เดือนแล้ว ถามเป็นเดือนต่อเป็นเดือนเลย <laughs> ทำมา36เดือนแล้ว เดี๋ยวนี้คนมาเบิ่ง YouTube กัน ไอ้พ่อเฮ็ดผ่านหยังเรียบร้อยเบิดคนพดมาเบิ่งบัดนี้ คนเบิ่งหลักสิบหลักร้อยแหมโอ้ย เป็นแต่ไปรอดบ่ ใจมักซื่อๆได้นี่ เบิ่งวิธีปลูกมันครับผม เบิ่งวิธีปลูกมันนี่ปลานี่ปลูก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเขาเจ้ากู้มัน ว่ารถค่าติ
ไผว่ารถค่า
จักแล้ว
รถค่าใส่รถพญามันพญาท่าแหม
พญาท่าเส
มันพญาท่าเห็นได้นั่นหน่วงได้นั่น
ติ
รถพญาท่ารถพญาท่า
ติดกันบ่ ติดกับไฮยะนั่นบ่
เออใช่ติดกับไฮหกหกพยาบาลนั่นล่ะ
โอ้ มันมีห้อง
มันเดี๋ยวเห็นรถละ
มันมีหอมกันอยู่ หอมน้ำเซาะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวสิพาไปเบิง พาพี่น้องไปเบิงหัวมัน2 ปี แปลงนี่เบิงข่าวๆไปก่อนครับผมนี่วิธีปลูกมัน แบบนี้ก็ไว้ดีเด้อครับผม อีกแบบหนึ่งเพิ่นเฮ็ดแบบครอบครัวเพิ่นจะมีรถสมไปเทื่อละ3ข้อง เพิ่นจะเอารถสมเข้าค้อมเลย บัดนี้ก็นั่งแบบสบายเลยครับผม นั่งอยู่อันกับ รถสมเพิ่นจะเอาลำมันไปกองไว้ นั่งเสียบไปเรื่อยๆรถก็บ่มีคนขับหรอกมันปล่อยไปเลย แบบนั้นก็ มันเป็นครอบครัวครับผมบ่ได้จ้างคน ไว้คือกัน นี่อีกวิธีหนึ่งแบบนี้ก็ไว้ครับผมแต่ว่าใส่แรงงานหลายเนี่ยจังหน่อย เนี่ยครับผมนี่4 ไร่ประมาณ4 ไร่กว่าๆเพิ่นจะกินกับข้าวเที่ยงกลมๆนี่ก็สิเสร็จแล้ว โอเคครับผมพี่น้องพาไปเบิงผมสิพาไปเบิง หัวมัน2 ปีมันสิใหญ่ส่ำใดถ้าติดตามชมครับ เขามาฮอดไฮ่มันแล้วครับ พาไปเบิ่งมัน 2 ปี แต่อันนี้มีแต่มันเบิดเลยครับผม อันนี้อ้อยเป็นส่วนน้อย ส่วนมากสิเป็นมันครับผม พี่น้องพาเบิ่งนี่ครับ นี่ก็ป่ามันเลยครับ เบิ่งเอา มันแนมบ่เห็นเลย เห็นแต่ปลาย นอกนั้นเป็นหญ้าเบิด หญ้าท่วมเบิด ป่ามันเลยครับผม ติดกับป่ายางพุ้นเลยครับผม ป่านี่ใหญ่เติบ ผมเคยมารีวิวตอนปลูกให้พี่น้องเบิ่งอยู่ป่านี้ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้ว โซนทางพุ้น ฝั่งทางพุ้นไคอยู่ครับผม โซนทางนั้น แต่ว่าโซนฝั่งนี้ มันเป็นฮ่อมครับผม น้ำเซาะมัน น้ำเซาะมันก็ได้แยก แยกเป็นสองแปลง หน้าน้ำ น้ำแห้งเด้อครับผมพี่น้อง ป่านี้ นี่มันเป็นฮ่อม น้ำแยกไฮ่ น้ำแยกออก บ่แม่นธรรมดาเด้อครับผมพี่น้อง เบิ่งฮ่อมน้ำ ไฮ่พื้นเป็นแปลงเดียวกัน แต่ว่าฝั่งทางนั้นไคอยู่ เพีย ทางนี้ แปลงเดียวกันเด้อครับผม เพีย ขามาเพีย พามาเบิ่งมัน 2 ปีครับผมพี่น้อง หัวมัน 2 ปี ดินงามเด้อครับผม ดินแดง บรรยากาศอยู่ไฮ่ครับผม เบิ่งปลูกแล้วมาเบิ่งกู้บัดนี้ มัน 2 ปี ทางใต้สิมีเน่าแน่ มัน 2 ปีเด้อครับ อ๊าด หมูน้อย <laughs> เอ้ มาเบิ่งหมูน้อย โอ้ย คักแท้ละ ย่ามเอาออกทางไหนนี่ แกออกทางไหน ไปทางพี้บ่ ย่ามไป ฮะ บ่ ออกไปแล้วติ
เอาน้อยๆ มันเต็มรถน่ะ
เตี้ย
นี่มาเบิ่งจ้ะ
มันหัวใหญ่มันขึ้นเต็มไว้ รถปิกอัพเนาะ โอ้ย เบิ่งหัวมันเด้อครับผมพี่น้อง มัน 2 ปี <laughs> มันขวบกว่า ขวบกว่ากับ 2 ขวบ หน้านี่มันกำลังออกจากไฮ่ครับผม หน้ากู้มัน ราคาก็ขึ้นบาท 75 เมื่อเช้าเห็นอยู่ 75 แล้ว
บอกรัฐบาลเพิ่นขึ้นให้แน่ราคา
<laughs> เพิ่นบ่เบิ่งเฮาหรอก มาดาติ มันหัวใหญ่ เบิ่งหัวมันเด้อครับผมพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย มันก็เป็นแต่อันซ้อนแหล้วเนาะ แบบนี้เป็นตะมันอยู่นี่ มันหัวใหญ่หัวโต สายพันธุ์หยังนี่ ลำคือบ่มี มันอีขาวก็สุดแล้ว สุดยอดเท่านั้นนะ หัวมันอีขาว หัวใหญ่ อีขาวน้อย แพงลำ มันแพงลำ ลำบ่ค่อยมี มีแต่หัว
แม่น อีขาวมันแพงลำตัว
โอ้ย เป็นซ้อนหัวเด้อครับผมพี่น้อง
เออ พุ้น ข้างหลัง อาศัยพุ้น
อันนี้เนี่ยก็เต็มอีกแล้วนี่
เต็มนี่ เอาต้นยางนี่ก็เต็มนั่น เพิ่นเอา
แม่น รถปิกอัพแก่ไปไวมาไวครับผม ขึ้นเต็มไวแล้ว มันนั้นหัวใหญ่ โอ้ ไม่ธรรมดา นัก หัวมันดีอยู่ กู้จะกู้ซ้ำนี่ติ สามคนสี่คนเท่านี้บ่ อ้าว เอาขึ้นแขนรวด แม่นอยู่ มันบ่เป็นราคา เฮ็ดเอาล่ะ ครอบครัวเฮาบ่ต้องจ้างดอกคน <laughs> อ้าว ลุยเด้ เทลุยลุย โอ้ หัวมันหัวนี่เด้อ พี่น้องเอ๋ย ได้พอ 5 โลบ่ เท คิดเงาเงาจังซี่ ถึงบ่คิดว่า ฮะ ได้อยู่เลยเนาะ 5 โลเนาะ บ่อยู่ดอกนี่ แต่หัวหนึ่งก็ว่า มันเลย 5 พุ้นเด้ โอ้ย ยกบ่ขึ้นดอกครับ 5 โลกว่าอยู่ดอก หัวใหญ่คัก ว่ามันคาราบาว เพิ่นไปละคลองหนึ่งครับผมนี่ คลองหนึ่ง แต่ว่ากู้แต่หั้นนะมานี่ ขึ้นรถแต่หั้นนะครับผม มาในฮอดนี้ เต็มรถแล้ว อยู่นี่ก็สิประมาณรถหนึ่ง รถมาพอดีพุ้น ใส่รถปิกอัพแก่ ถ้าเบิ่งตอนขึ้นครับผมพี่น้อง หัวใหญ่มันจะขึ้นไวเด้ มันขึ้นเต็มไวๆ
นี่ค่ะมันหลุด
เก็บเอา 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 มันเบิด หัวใหญ่เสียดายมัน โอ้ย มันสุดยอดหัวมันเด้อครับผม ขึ้นมานี่ ประวัติศาสตร์ด้วยปีนี้ เอาอันฟังทั้งนั้น มัน โอ้ บรรยากาศดีเด้อครับผม เย็น มันแดดอยู่แต่ว่าก็เย็นเนาะ
ลมดีอยู่
อากาศดีครับ โอ้ย ขึ้นมาลมวีวีเด้อครับผมพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลย ต่อไปขึ้นมันครับผมบัดนี้ ขึ้น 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 ขึ้นมันบัดนี้ เสียเอาไปเบิดบ่ล่ะคิดว่าน่ะมันสิเต็มก่อนนี่
บ่แล้ว
หัวใหญ่ปานนี้
ไปเอา
พุ่นน่ะ บ่เบิด เต็มก่อนคักๆ
ที่เอาไป
คนเบิ่งดีป่ะพี่ ขึ้นมันหัวใหญ่ๆครับผม โอ้ ประวัติศาสตร์ไปพ่อให้ที่ถือให้อันนั้นน่ะให้แปลงนั่นน่ะ ว่ามันใหญ่เลย <laughs> แต่ว่าอันนั้นก็ใหญ่แต่บ่เสมอจังซี่ ที่นี่ หัวใหญ่แกมไปนำ อันนี้มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ
อันนี้ใหญ่หลายใหญ่ใหญ่หลายก็น้อย โอ้โห มันหนัก
เสียบ่ว่านี่เสียบ่นั่นไทย
เรียงเรียงเรียง
เลี้ยงเหรอ
เอาอัน หัวงามๆมา
คุณละลูกก็ต้องใจหาย
นั่นล่ะเออ มันพวงเพชรครับ มันพวงเพชรมันจัง
เลี้ยงเอาเด้
เลี้ยงก็บ่ เลี้ยงมันจังดีเนาะ
เลี้ยงมันแน่น
สายพันธุ์พวงเพชร มันสายพันธุ์พวงเพชร เป็นหัวดีครับผมหัวเป็นหวีเป็นหวี อันนี้มันเลยขวบครับผม คันเฮากู้ตอนบ่ทันฮอดขวบ มันสิเป็นหวีคือหวีกล้วย เข้าท่าเด้อ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบัดนี้
เดี๋ยวบอกเขามันเป็นโคตรข่อย
ออก
ไปไปอยู่
หักบ่ได้ หักบ่ได้ หัวยังไง มันใส่ถ่าย
เป็นจักหัว หัวกันเก่าประมาณเดียวกันปานไหนความหันเก่า ผมก็รู้
ที่เราเ
เลี้ยงหนาเลี้ยง
เรียกนาจากทาง
จับทาง เอาเป็นมันหัวหน่อยไปจังยัดได้
มันต้องเฮ็ดใจเฮามาก็มวมไป ไว้ลดแล้วเหลือ2 ตันเก้ากว่า ข้างมันดีเลย
โอ้โห สองแล้วเลยบัดนี้ โอ้
ใกล้เขตสนามบินครับผมพี่น้อง
ทหาร
ทหารมาสวดมันแล้ว
เขาเจ้าสอบนี่ผมขึ้น
ทหารอากาศ
เพื่อนมาเพื่อนมันอยู่ที่ยัง
เนี่ยบ่ทันดอก มันไว
ยังเอากันอยู่
มันไว
เปลี่ยนหม่องสอบ
ทหารอากาศครับผม
คนละค่ายเลย
ใกล้ๆครับมัน
งานมันหลายค่ายเด้อเดี๋ยวนี้
ทหารบก อนุทหารอากาศ
ทหารบก ทหาร
ทหารบกอยู่ใกล้ๆเฮานี่
เออ เอาบ้านได้ เออ ซึ่งเขารู้ว่าเขาเฮ็ดเขาไป
เบิดขอนแก่นเขามายิงอยู่นี่ล่ะ ใครอยู่อันวิไลการอาชีพเฮาอยู่ไกลเนาะ อยู่กับหม่อง ทั้งคืนเขาเจ้าพากันมานอน มันหัวใหญ่ขึ้นเต็มไว โอ้ ไม่ธรรมดา ฮอดบ่เครื่องซ้ำ <laughs> ว่าสิสุดบ่สุด ฮอดบ่เครื่อง สิเต็มละ หัวใหญ่มันขึ้นเต็มไวเด้อครับ น้ำหนักก็ขึ้นไว โอ้ย ซ่อนหัวมัน
เจ้าว่าสิว่าออกมาสมบูรณ์ได้บ่แม่นบ่อันนั้น
กองตัว พ่อคันได้จังซี่บ่สุให้เนาะ
มันก็คุ้ม
ราคาก็ให้มันอยู่ประมาณ 2 บาทนี่เนาะ
เพราะว่าเฮาใส่มัน
เหยียบถึงราคา 2 บาท แต่ว่าบ่ทันถึงอยู่
ราคา 2 บาทหัวมันซ้ำนี่ว่าซั่น บ่ต้องขึ้นบ่ต้องลง อยู่ประมาณซ้ำนี่
ราคา 3 บาทกว่าสิได้นี่ติ
เกษตรกรเขาก็อยู่ได้ต่างคน
ถ้าบ่ถึง 2 ปีมันก็บ่ได้ตัวไปป่าเลย
2 บาท 3 บาท 3 บาทคือสิบ่ถึงดอก
ขวบมันก็ได้แล้ว
ย่างขึ้น
เกินนี้อีก
ย่างเต็มที่ก็สิประมาณ 2 26 27 นี่
เบิ่งแต่เปียก
อายุมันสูงเท่านี้
เสียงเครื่องบินมาอีกแล้ว ฐานอากาศซ่อมพอดี
ขวบมันก็ได้เท่านี้ล่ะ ขวบ แต่ว่ามันใหญ่สุดแล้ว มันอยู่
ก็จะเต็มแล้วครับ ใกล้แล้ว ขึ้นแป๊บเดียว
อันนี้มันเน่าแหม หัวใหญ่มันเน่าเด้น่ะ
มันสิแก่จั่งใด แก่เน่า
บ่ให้ฝนตกหั่นแหล้ว
ทำใจแล้วเน่าก็บ่เอา
<laughs> แก่เน่าแก่บ่ได้ดอก
มันจะตัวนี้
ไอ้อันฝน
ข้างนี้ไหม
ฝนก็เน่า แดดร้อนๆก็เน่า
ผู้หนาผู้หนาบ่
<laughs> หัวมันเด้อครับ หัวมันใหญ่ๆสลับบาดนี่ อากาศร้อนๆหน้าแล้งปีใดล่ะ มันคนเน่าว่าซั่น แม่นมันร้อนน่ะ
เน่าแดด
เน่าแดด ฝนตกก็เน่าฝนเน่าน้ำ
คันมัน
มันเป็นแป้ง
คันมันอันแดดก็เน่าแดดได้บัด
แม่น
เน่า
แป๊บเดียว ว่าสิเบิด เอามันเบิดมันหยังน่ะ เอาเบิดเลยนี่ เหลือบ่หลายดอก ประมาณ 5-6 กอง
เบิดบ่ได้เหลือสองกอง
แม่นบ่
สองกอง
<laughs> 5-6 กองก็บ่น้อยเด้เนาะ ก็เป็นตันพุ่นเด้เนาะ
แปด
กองหนึ่งเกือบเป็นตันพุ่นล่ะ กองหนึ่งก็เกือบ100 โลเด้ มันหัวใหญ่น้ำหนักมันเด้อัน โอ้ จักมื้อเจ้าสิแล้วนี่ ประมาณ 2 มื้อ อีก 2 มื้อ 2 มื้อ คันเป็นลักษณะนี้ <laughs> นี่ก็ครึ่งมื้อได้เด้อ กองหนึ่งวันละตก <laughs> กองหนึ่งวันละสุดที่นี่ครึ่งมื้อแล้ว อีก 2 มื้อเพิ่นแล้ว
2 มื้อแล้วบ่แล้ว
จะสิแล้วบ่แล้ว หารถมาแก่ซอยอีก นั่นบ่หลายติ อ้าว หลายๆ มื้อก็บ่มีหยังดอก เฮาบ่ได้เสียค่ากับข้าวหลายปานใดดอก จ้างคนก็เดี๋ยวนี้ก็สิ 300 กว่าบาท ธุรกิจครอบครัวเฮ็ดของเจ้าของนี่ล่ะ มันบ่หลายเนาะ จักไร่อยู่นี่ จักไร่นี่
5 ไร่
เป็นประมาณ 5 ไร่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 นี่มันได้ 20 ตันบ่
ไว้ได้ตัว
ได้แน่เนาะ
อันนี้นี่ข้อยกะไว้ไร่ละ 6 ตันนี่
ไร่ละ 6 ตันบ่
30 ตัน
6 5 30
นั่นเดี๋ยวถ้าลงมาจะได้ 30 ตันเด้นี่
แม่นบ่ โอ้ หัวบ่ใหญ่ปานนี้ซ้ำ
บ่แล้ว
<laughs> ตัวนี้ อย่าว่าเรือ 30 ทางพุ่นกับฝั่งนั่นนี่แฮงหัวน้อยกว่านี้ยังได้ 30 เนาะ ฝั่งนี้หัวบักใหญ่
อาจจะได้หลายกว่านั้น
ได้หลายกว่านั้น ได้หลายกว่านั้น ตีไปเอ้ย ไร่ละ 8 ตันมัน
8 ตันก็มะนาว อันนี้มันเสีย มันเน่า
กู้มานี่มันน่ะพ่อนั่นนี่ พ่องานไป งานประมาณงานกว่า
ๆ คันบ่เน่ามันอาจจะได้
งานกว่าๆ สองเที่ยวละ เที่ยวละ 2 ตัน 4 โอ้ คักเลยครับผมพี่น้อง ขึ้นเต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มพิกัดแล้ว มันหัวใหญ่ขึ้นไวครับผมพี่น้อง นานๆ สิมาพ้อเทื่อหนึ่งครับ แบบนี้ มันบ่เป็นราคาพี่น้องเพิ่นก็บ่กู้ครับ เอาไว้หัวใหญ่ถึงขวบเลย หรือว่าเลยขวบเพิ่นจั่งมากู้กัน คันมันเป็นราคา 3 บาท 4 บาท คนก็ฟ้าวนำราคาครับผม มันบ่ทันฮอดขวบก็พากันกู้ หัวน้อยๆ ก็เอา หัวน้อยๆ ก็พากันกู้ครับผม แต่ว่าราคาได้ 3 บาท 4 บาท บัดทีนี้ พอหลังๆ มาราคาบ่ขึ้น บาทหนึ่งก็บ่ถึงบาทจังซี้ครับผม บ่มีคนกู้แล้วบัดนี้ ปล่อยถิ่มคาไฮ่จังซี้ ปีนี้บัดขึ้นบาท 70 บาท 70 บาท 80 ตังค์ เลยพากันมากู้ครับ มันสิ 2 ปีเลยครับผม หัวเบิ่งหัวมัน ขวบกว่าแล้ว จั่งได้ส่ำนี้ครับผม โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่นะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ